มื้อนี้มาดามสิมาชวนพี่น้องอัน ถนอมอาหารไว้ไว้กินนานๆนะจ๊ะพี่น้องเมนูนี่ก็คือเอ็ดส้มปลานะจ๊ะพี่น้องเนาะ สามารถเก็บไว้ได้กินได้นานๆแล้วก็ เปลี่ยนรสชาตินะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าปลาแห้งมันหลายแล้วไอ้ปลานี่ได้มาจากไอ้พ่อของมาดามไปหามาแล้วจ้ะพี่น้องเนาะไปเฮาไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้ะ อื่นที่เฮาสิไปลงมือเอ็ดเฮาก็มาเบิ่งวัตถุดิบและส่วนผสมที่เฮาจะใส่ในการเอ็ดปลาส้มเนาะจ้ะวัตถุดิบหลักก็สิมีปลาเนาะจ้ะพี่น้องปลาที่เฮาไอ้เซาะเกล็ดแล้วก็เอาขี้ออกแล้วก็แล่แล่แบบนี้เนาะจ้ะเนี่ย แล้วก็มีข้าวเหนียวปั้นหนึ่งแล้วก็มีกระเทียมจักกำมือหนึ่งแล้วก็มีเกลือเนาะจ้ะประมาณถ้วยน้อยหนึ่งเนาะจ้ะเอ้าบัดนี้พอเฮารู้จักวัตถุดิบและส่วนผสมที่เฮาจะต้องใส่แล้วบัดนี้เฮาก็ไปลงมือทำกันเลยนะจ๊ะ อันดับแรกนะจ๊ะพี่น้องเฮาก็สิมา อัน เซาะเกล็ดออกคั่วเอาขี้มันออกนะจ๊ะ เซาะเกล็ดเอาขี้ออกแล้วเฮาก็ ไอ้ สิไอ้กันมันนะจ๊ะพี่น้องภาษาบ้านมาดามเอิ้นว่ากันกันทีๆเนาะจ๊ะ เพราะว่าปลานี่มันนั่นก้างหลายเนาะจ๊ะ กันแบบนี้จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เอาเดี๋ยวมาดามขออนุญาตเอ็ดให้เสร็จก่อนนะจ๊ะแล้วเราจะมาเบิ่งขั้นตอนวิธีทำต่อไปกันเลยนะจ๊ะ ที่เฮาคั่วแล้วก็ อันหั่นไอ้เป็นขีบแบบนี้เสร็จแล้วนะจ๊ะ บัดนี้เฮาก็สิมาล้างน้ำนะจ๊ะพี่น้อง ล้างน้ำจักสองน้ำ ล้างล้างนะจ๊ะเฮาก็เอา ลวงเอาข้างในมันออกมานำนะจ๊ะ ข้างในท้องมัน เอาเดี๋ยวมาดามขอ ล้าง ปลาให้เสร็จก่อนนะจ๊ะแล้วเราจะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ หลังจากที่เราได้คั่วแล้วเราก็ล้างน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องเราก็สิพักไว้ให้ปลาสะเด็ดน้ำก่อนนะจ๊ะตอนที่เรารอปลาเราไว้สะเด็ดน้ำนะจ๊ะเราก็สิตำกระเทียมรอไว้ก่อนนะจ๊ะ ตำให้ละเอียดละเอียดเลยนะจ๊ะ จ้ะหลังจากที่เราได้ตำกระเทียมอะไรเสร็จแล้วบัดนี้เราก็สิมาเตรียมของข้าวนะจ๊ะ ข้าวที่เราสิเอาไว้คั้นใส่กับปลาส้มนะจ๊ะเราเอาน้ำเทลงไป ให้มันแช่แช่ไว้นะจ๊ะให้มันเข้าว่ามันมีความอืดนะจ๊ะ ใส่มือของเราบีบคั้นให้ข้าวมันแตกออกนะจ๊ะ เราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะจ๊ะ หลังจากปลาสะเด็ดน้ำแล้วเราก็นำลงใส่ในกะละมังนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือตามลงไปนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็คั้นไปเรื่อยๆจนกว่าเกลือสิละลายแล้วก็โตปลาแข็งเนาะจ้ะ หลังจากที่เราไอ้คั้นจนเกลือละลายเสร็จแล้วเนาะจ้ะเราก็สิพักแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้านาทีนะจ๊ะสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะจ๊ะ ให้เกลือมันเข้าไปในเนื้อปลานะจ๊ะ หรือไผสิเอาเกลือมาโรยโตปลาไว้ก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องเราเอาเกลือมาโรยโตปลาไว้แบบนี้ประมาณ สามถึงสี่ชั่วโมงก็ได้นะจ๊ะสำหรับไผที่มีเวลาสำหรับไผบ่มีเวลาก็เอาตามสูตรที่มาดามเว้าตอนมื้อหน้านี้เนาะจ้ะ เอาในช่วงที่เรารอปลาไอ้แช่ไว้กับเกลือเนาะจ้ะมันเขาเฮาสิแช่ไว้น้ำมันก็อืดแล้วเนาะบัดนี้เฮาก็สินำข้าวของเฮาที่ได้เนาะจ้ะ มาตำลงไปกับกระเทียมเนาะจ้ะ ตำให้ข้าวกับกระเทียมเข้ากัน แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วเนาะจ้ะบัดนี้เฮาก็สิไปสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็สินำปลาที่เฮาแช่น้ำเกลือไว้มาล้างเนาะจ้ะประมาณสองน้ำเนาะจ้ะ ล้างเพื่อเอาน้ำเกลือที่เฮาแช่ออกให้มันออกเนาะจ้ะแล้วก็เฮาสิสังเกตว่าปลาของเฮาก็สิมีความแข็งเนาะจ้ะ ล้างเสร็จก็พักทิ้งน้ำไว้ให้สะเด็ดน้ำเนาะจ้ะ
ตอนนี้ปลาของเฮาก็ได้สะเด็ดน้ำแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมาสู่ขั้นตอนการคั่นกันเลยเนาะ เฮาก็สิเอาข้าวของเฮานะจ๊ะที่ตำใส่กับกระเทียมไว้นะจ๊ะ มาดาม ขออนุญาตใส่มือเลยนะพูดแต่ว่ามือล้างสะอาดนะคะ หลังจากนั้นเพิ่มความนัวนะจ๊ะนี่เป็นมาดามบ่ได้บอกตอนแรกจะเป็น เคล็ดลับอีกอันนึงนะจ๊ะ เฮาก็สิใส่ เพิ่มความนัวผงชูรสนะจ๊ะ จากช้อนโต๊ะหนึ่งนะจ๊ะ
แล้วก็รสดีอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ
แล้วก็สุดท้ายนะจ๊ะใส่เกลือเกลือนี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งใส่หลายนะจ๊ะเฮาค่อยๆทยอยใส่แล้วเฮาก็ซิมเบิ่งเอาเดี๋ยวมันเฮาใส่ไปหลายแล้วมันสิเค็มนะจ๊ะ จากนั้นเฮาก็คั้นนะจ๊ะ คั้นให้เครื่องปรุงแล้วก็เข้ากับกระเทียม ละลายเข้ากันกับเนื้อปลานะจ๊ะ แล้วหลังจากที่เฮาคั้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะจ๊ะ เฮาก็สามารถซิมเบิ่งได้นะจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ ถ้ามันยังบ่ค่อยเค็มปานใดเฮาก็ เพิ่มเกลือลงไปนะจ๊ะ แล้วก็คั้นต่อไป อืม ตำนี้ก็น่าสิพอดีนัวๆนะจ๊ะบ่เค็มหลายบ่ บ่จืดบ่นั้นมันเข้ากันพอดีนัวหอมหอมกระเทียมนั่นนะจ๊ะหลังจากที่เฮาคั้นเสร็จแล้วเนาะจ๊ะเฮาก็ ไผอยากเอาไอ้ข้าวเนี่ยเนาะจ๊ะยัดใส่ไปในท้องมันก็ได้นะจ๊ะหรือไผบ่อยากยัดใส่เข้าไปก็ได้นะจ๊ะ แล้วแต่ความสะดวกนะเฮาก็เอาใส่ในกล่องเนาะจ๊ะ กล่องแบบนี้ เอาใส่กล่องจนเต็มนะจ๊ะแล้วก็ เอาไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณสามมื้อนะจ๊ะก็สามารถนำออกมากินได้หรือใครอยากอันเก็บไว้โดนๆก็หลังจากสามมื้อแล้วเราก็เอาใส่ในตู้เย็นนะจ๊ะช่องธรรมดา เก็บไว้กินได้โดนๆนะจ๊ะเอาออกมาทอดเอามาปิ้งนะจ๊ะ นี่ก็เป็นวิธีการถนอมอาหารเนาะจ๊ะให้สามารถเก็บไว้กินได้นานๆและก็ประหยัดเงินนำเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะแถมสะอาดปลอดภัยเพราะว่าเราทำเองเนาะจ๊ะ เอาสำหรับคลิปนี้มาดามก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่เขามารับชมนะจ๊ะ ขอขอบพระคุณที่ติดติดตามรับชมนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า